สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Janpanmai Organic Farm นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาอัปเดตนะครับ การทดลองชุบชีวิตต้นไม้นะครับ ที่ผมได้เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ใน เอ่อ เมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าผมติดงานนะครับ เกี่ยวกับงานช่างนะครับ ก็เลยต้องจำเป็นต้องทิ้งไปนะครับ ไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งต้นไม้อันเป็นที่รักนะครับ ก็ ก็จะมีสภาพแบบนี้นะครับนี่ อ่า ที่ผมได้เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ชุบชีวิตต้นไม้นะครับ ก็ปรากฏว่าตอนนั้นนะครับ ต้นเนี้ยยังมีใบอยู่นะครับ แต่ตอนนี้เหลือแต่ก้านนะครับ เหลือแต่ลำต้น แต่ว่ายังไม่ตายนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยยัง ยังพอมีหวังรอดอยู่นะครับ เพราะว่าดินแห้งนะครับ ผมก็ทิ้งไปเป็นเดือนเหมือนกันนะฮะ ก็จะมีบางต้นที่มีใบใหม่ออกมานะครับ นี่ นี่ต้นนี้นะครับ ก็นี่ก็ถือว่าเป็นใบใหม่นะครับเนี่ย ไม่ใช่ถือว่าก็เป็นใบใหม่นี่แหละฮะ แล้วก็ยังมีกำลังจะออกมาอีกนะครับ อันนี้ก็คือว่าทำให้มันดีขึ้นนะครับ อืม ก็ยังมีบางต้นนะครับ ส่วนต้นนี้นี่ก็คือไปเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าจะลองดูนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็คือจะไม่พยายามชุบชีวิตธรรมดานะครับ นี่ก็มีใบใหม่ออกมาแล้วนะครับนี่ หลังจากตอนนั้นที่ผมถ่ายไปเนี่ยจะมี พวกเพลี้ยพวกอะไรมาเกาะนะครับ ต้นนู้นคือ อ่า หลังจากผมกลับมานะครับ ก็เจอมันคว่ำอยู่ เพราะว่าตัวอะไรไม่รู้นะครับ วิ่งชนแล้วก็แบบว่ามันคว่ำ คว่ำหน้าลงนะครับ แล้วกระถางก็แบบหกคเมนตีลังกานะ ผมก็ต้องจับดินมาใส่ใหม่นะฮะ แล้วก็นี่เศรษฐีเงินหนานะครับ ใบหมาดนะครับ โดนเผานะครับ ใบใหม่ก็งอกออกมาแล้วนะครับเนี่ย อันนี้คือใบใหม่นะฮะ นี่ อ่ะ อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ เรามาเริ่มกันใหม่นะครับ อ่า ไม่เป็นไรนะครับ ผมได้เตรียมใส่ปุ๋ย ปุ๋ยยังคงมีอยู่นะครับ เนี่ย ยังคงเป็นเม็ดๆอยู่นะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะฮะ มีเป็น อ่า ขี้เป็ด ขี้หมู ขี้งัวนะครับ อ่า แล้ววันนี้จะทำอะไรนะครับ ผมก็เตรียมจุลินทรีย์ไว้แล้วนะครับ นี่ กากน้ำตาลกลิ่น กากน้ำตาลหึ่มเลยนะครับ กลิ่นหวานมากนะ <laughs> น่ากินจริงๆนะครับ ผมก็เตรียมเอาไว้แล้วนะครับ เป็นจุลินทรีย์บาซิลัสซับทิลิสนะครับ เอาไว้สำหรับย่อยสลายธาตุอาหาร อ่า ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุโดยเฉพาะนะครับ สักครู่นะครับ ยุงเยอะอยู่เหมือนกัน อ่า ต้นที่เป็นแบบเนี้ยเหมือนจะเน่าแสดงว่าเขามีเชื้อราอยู่นะครับ เราจะต้องเอา อ่า ในเนี้ยมันมีหมักรวมๆกันนะครับ ก็จะมีพวก อ่า ซับทิลิสนะครับ แล้วก็มียีสต์ มีรานะครับ รานี่จะเป็นพวก อ่า ไตรโคเดอร์มาด้วยนะครับ ตัวเนี้ยก็จะมีมีผสมรวมๆกันนะมัน หมักด้วยกากน้ำตาล กากน้ำตาลนี่คือว่าให้เป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ราดลงไปเลยนะครับ จริงๆต้องทำแบบเนี้ย พวกที่ต้นไม้ที่ต้องการชุบชีวิตเนี่ย เราต้องทำ วันเว้นวันเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเว้นเป็นอาทิตย์เหมือนต้นที่ดีอยู่แล้วไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเชื้อราจะมา รับประทาน อืม เราก็ราดไปแบบนี้นะครับ ให้ไหลออกด้านล่างนะครับเนี่ย อืม เอาไปย่อยอินทรีย์วัตถุที่ค้างอยู่นะครับ เช่นปุ๋ยอะไรพวกนี้นะครับ อืม อย่างนี้นะครับ เราก็ราดไปเลย นี่นะครับ ให้ชุ่มนะครับ แล้วก็จะซึมน้ำจะซึมนะครับนี่ ออกด้านล่าง แสดงว่าดินยังดีอยู่นะครับ อ่า ธาตุอาหาร จะย่อยถูกย่อยออกมาจากไม่ว่าจะปุ๋ยที่ใส่ลงไปแล้ว หรือว่า จากใบไม้ที่อยู่พวกนี้นะฮะ เนี่ยที่ร่วงลงมาจาก ต้นต้นไม้นะครับ เขาจะมาคาอยู่อย่างเงี้ย ก็คือเราจะย่อยปุ๋ยด้วย แล้วก็ ย่อยธาตุอาหารจากใบไม้ที่ร่วงลงมาใส่แบบนี้นะครับ เราจะไม่เก็บทิ้งนะครับ นะ กลิ่นนี่หอมหวานมากเลยนะครับ จริง จริงๆอยากกินมากเลยอะจุลินทรีย์เนี่ย โอ้โห สุดยอดมากนะครับ ยุงเยอะ นี่เห็นปุ๋ยไหมครับเนี่ยเม็ดปุ๋ยเนี่ยเราราดลงไปเลยนะครับ ให้เขาย่อยปุ๋ย ย่อยไปให้รากต้นไม้กินนะครับ ราดไปเลยนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ ให้เขาย่อยไปเลยนะครับ อืมนี่ด้วยต้นนี้ด้วยนะครับ อืมซึมลงไปเลยนะครับ ต้นนี้เหมือนกันราดลงไปเลย อืม แบบนี้นะครับ คือใบใหม่ออกมาก็จริงแต่ว่ามันจะแคะๆนะครับ แกนแกน แคะๆนะครับ ตอนนี้ก็ราด ใบไม้บัง เราจะต้องทำแบบนี้นะครับ จนกว่าเขาจะดีขึ้นนะครับ หลังจากเขาดีขึ้นแล้วเนี่ย เราก็เว้นก็ได้นะครับ เว้นช่วง ตอนนี้เขายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เหมือน เหมือนต้นไม้มาหาหมอนะครับ ต้นไม้ป่วยนะฮะ นี่รากเขาออกมาหาอาหารเองแล้วนะครับเนี่ย เห็นไหมสงสัยหิวจัด วันนี้มาโชว์ความผิดพลาดให้ดูนะครับ <laughs> มันก็ต้องมีกันบ้างนะฮะ ก็จะได้เป็น เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นตัวอย่างนะครับ สำหรับท่านที่เคยผิดพลาดเหมือนกันนะครับ แบบว่าทิ้งต้นไม้ไปนานๆนะครับ กลับมาแล้วจะต้องทำอย่างไรนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามดูผลกันนะครับผม ใส่ให้ชุ่มนะครับ อันนี้ยังออกออกเหมือนกัน ออกด้านล่างเหมือนกันนะฮะ เนี่ยดูราดไปตั้งเยอะ ยังเหลืออีก ถังกระป๋องสีนะครับเนี่ย ยุงก็เยอะด้วยนะครับ อืม ราดไปเลยนะครับ ราดเยอะๆ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้เป็นต้นหูเสือนี่แหละ จริงๆมาจากต้นที่มันที่ตั้งใจปลูกนะครับ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจ จริงๆดินเนี่ยเป็นดินใบก้ามปูหน้าดินใบจามจุรีใบก้ามปูเลย คือตักมาใส่ตรงนี้ไว้เพื่อเอาไว้ปักอะไรก็ได้นะครับ ที่อยากจะปักนะครับ ปักมั่วๆนั่นแหละอันเนี้ยกระถางอันนี้นะฮะ ปรากฏว่าดินดีจัดนะครับ ใบหูเสือ สุดยอดนะครับ กินได้นะฮะ ราดอีกนะครับ เอาเยอะๆนะครับ ราดเข้าไปนะครับ จุลินทรีย์นะครับ ยุงเยอะมากเลย ก็มียีสต์มีรานะครับ ใส่เข้าไป ยีสต์นี่เขาจะทำหน้าที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ไปดึงสีของใบไม้ต้นชนิดนั้นๆมานะครับ ธรรมชาติเขาเป็นสีแบบไหนนะครับ ยีสต์ก็จะทำให้ ช่วยเปล่งสีของต้นไม้ใบไม้ชนิดนั้นออกมานะครับ อ่า นี่ก็เป็นหน้าที่นะครับ ของยีสต์นะฮะ ส่วนเชื้อรานะครับ เป็นเชื้อราตัวดีที่ไปกัดกิน เชื้อราตัวไม่ดีเป็นอาหารนะครับ ไตรโคเดอร์มานะครับ ก็จะเป็นเอ่อ เป็นเชื้อราที่ไปกินเชื้อราอีกทีนะครับ เป็นเหมือนฝ่ายธรรมะกับฝ่ายอธรรมนะครับ ก็ต้องสู้รบปรบมือกันนะครับ นี่ก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับ การ เริ่มต้นการทดลองการชุบชีวิตต้นไม้ รอบที่สองนะครับ เพราะว่ารอบแรกผมได้พลาดไปนะฮะ วันนี้เรามา เริ่มต้นการทดลองกันใหม่นะครับ ก็ ผ่านไปเดือนหนึ่งยังอยู่แบบนี้ยังไม่ตายก็ถือว่าใช้ได้นะครับ สำหรับต้นนี้มีความชื้นในดินอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ดินที่เอามาเนี่ย มันต่างที่กันนะครับ อันนี้ก็น่าจะอมความชื้นอยู่แล้ว ผมน่าจะผสมพวก ไอ้มะพร้าวสับเยอะด้วยแหละฮะ มันก็เลยอมความชื้นนะฮะ แล้วก็ ดินอยู่ด้านล่างนะครับ ไม่ได้ไม่ได้โผล่ขึ้นมาระดับนี้นะครับ เหมือนต้นอื่นจะอยู่ระดับ เกือบเกือบเต็ม หมดทุกต้นนะครับ ทำให้ต้นเนี้ย มีความชื้นอยู่นะครับ ยังยังเก็บความชื้นได้อยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามารอดูผลกันนะครับสำหรับท่านใดถ้า ต้องการที่จะติดตามดูผลไปพร้อมๆกับผมนะครับ ก็อย่าลืมนะอย่าลืมกดติดตามและ ตีระฆังดังๆไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาด การแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับจาก Janpanmai Organic Farm นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มาแนะนำให้ให้ชมนะครับว่า เราจะทำอย่างไรเมื่อเห็นต้นไม้ใกล้ตายนะฮะแต่ไม่ใช่ว่า ไอ้ก้านๆที่แบบว่าเนี่ย เห็นมันเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็ต้องอ่าฝานดูก่อนนะครับว่า เขายังเขียวอยู่ไหมนะครับ อันนี้ก็คือ เนี่ย ยังมีความแบบ น่าจะรอดอยู่นะครับแบบเนี้ย อ่าแต่อันนี้เดี๋ยวผมจะตัดออกนะครับ ตัดออกช่วงช่วงนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเชื้อราจะ ลามไปถึงรากได้นะครับ ตอนนี้เรารักษาดินกับรากของเขานะครับเมื่อรากเขาดีแล้วนะครับสามารถกินอาหารได้ก็จะ อ่า สามารถ สร้างเซลล์เนื้อเยื่อใหม่ขึ้นมาได้นะครับ สิ่งสำคัญคือตอนนี้นะครับหลักๆนะครับที่ผมชุบชีวิตทดลองชุบชีวิตขึ้นมาเนี่ย เพราะว่า จะไปบำรุงในส่วนของรากก่อนนะครับเพื่อให้ เเขากินอาหารได้ นะครับ เมื่อเขากินอาหารได้แล้วนะครับ สารอาหารที่เขาได้กินเข้าไปรับเข้าไปนะครับ ก็เหมือนร่างกายมนุษย์นะฮะ ก็จะทำให้ไปเสริมสร้าง ใบ อะไรพวกนี้นะครับ ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็เหมือนคนกินข้าวนะครับ ก็จะไป เสริมในเรื่องของ เซลล์เนื้อเยื่อต่างๆ แม้กระทั่งเส้นผมเล็บอะไรพวกนี้นะครับ ก็เหมือนคนนะฮะ เพื่อนๆลองทำดูกันนะครับผม อันนี้เป็นตัวอย่างของ การทดลองการ <laughs> ชุบชีวิตนะครับ การทดลองการชุบชีวิตด้วยเกษตรอินทรีย์นะครับ ไม่มีสารเคมีแม้แต่ปลายนิ้วก้อยนะครับ อันนี้เราจะทดลองการชุบชีวิตด้วยธรรมชาตินะครับ ต้นนั้น ต้องดูนะครับ ต้องรอดูกันต่อไปสำหรับท่านใดนะครับ ต้องการที่จะติดตามดูผลไปพร้อมๆกับผมนะครับ พูดสองรอบแล้วนะ <laughs> ว่าจะไปแล้ว โอเคนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะฮะ แล้วก็ตีระฆังดังแม่งๆไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ